สวัสดีค่ะทุกท่าน ท่านกำลังรับฟัง ธรรมะดีๆจากช่องแม่นางการะเกตุ วันนี้ขออนุญาตเสนอเรื่อง หลวงปู่ฝั้นกับในหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินีนาถ และทูลกระหม่อมเจ้าฟ้า ก็ได้เสด็จพระราชดำเนิน ไปกราบนมัสการหลวงพ่อฝั้นถึงวัดด้วย ในคราวเสด็จพระราชทานผ้าพระกฐินส่วนพระองค์ครั้งแรก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนมัสการถามหลวงพ่อฝั้นความสำคัญ ทำอย่างไรประเทศชาติ ประชาชนจะอยู่ดีกินดี มีความสามัคคีปองดองกัน ให้เข้าหาพระศาสนา เพราะศาสนาสอนให้ละชั่วกระทำความดี ทำใจให้ผ่องใส หลวงพ่อถวายวิสัชนา คนส่วนมากทำดี คนส่วนน้อยทำชั่ว จะทำให้คนส่วนมากเดือดร้อนไหม ทำอย่างไรจึงจะแก้ไขได้ ขอถวายพระพร ทุกวันนี้คนไม่รู้ศาสนา จึงเบียดเบียนกัน ถ้าคนเรานึกถึงคนแล้วก็ไม่เบียดเบียนกัน เพราะต้องการความสุขความเจริญ คนอื่นก็เช่นกัน คนทุกวันนี้เข้าใจว่า ศาสนาอยู่กับวัด อยู่ในตู้ ในหีบ ในใบลาน อยู่กับพระพุทธเจ้า ประเทศอินเดียโน่น จึงไม่สนใจ บ้านเมืองจึงเดือดร้อนวุ่นวาย มองหน้ากันไม่ได้ ถ้าคนเราถือกันเป็นบิดามารดา เป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็สบาย ไปมาหาสู่กันได้ เพราะใจเราไม่มีเวร เวรก็ไม่มี ใจเราไม่มี กรรม กรรมก็ไม่มี สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงปรารภว่า คนทุกวันนี้เข้าใจว่า ตายแล้วไม่ได้เกิด ถ้าคนตายแล้วเกิด ทำไมมนุษย์จึงเกิดมาก หากเดรัจฉานเขาพัฒนาตนเอง จะถึงขั้นเกิดเป็นมนุษย์ได้ไหม หลวงปู่ฝั้นหรือหลวงพ่อฝั้น วิสัชนาว่า ได้เกี่ยวกับจิตใจ ใจคนมีหลายใน ตัวเป็นมนุษย์ แต่ใจเป็นสัตว์ ตัวเป็นมนุษย์ แต่ใจเป็นเปรต ตัวเป็นมนุษย์ แต่ใจเป็นนรก ตัวเป็นนรก ใจเป็นมนุษย์ หรือเทวดา เป็นพรหม เป็นพระอรหันต์ เป็นพระพุทธเจ้า ก็มาจากคน จะรู้ได้อย่างไร ให้นั่งพิจารณาดู ที่ใจไม่อยู่ คิดโน่นคิดนี่ นั่นแหละ เรียกว่ามันไปต่อภพต่อชาติ ที่ว่าเกิด ถ้าตายก็ไปเกิดตามบุญ ตามบาปที่ทำไว้ เป็นเปรต คือ ใจที่มีโมโห โทโส ริษยา พยาบาท ใจนรกคือ ใจทุกข์ กลุ้มอก กลุ้มใจ ใจเป็นมนุษย์คือ ใจที่มีศีลห้า มีทาน มีภาวนา ใจเป็นเศรษฐี ท้าวพระยามหากษัตริย์ คือ ใจดี ใจเป็นเทวดาคือมีเทวธรรม มีหิริ ความละอายบาป โอตัปปะ ความเกรงกลัวบาป น้อยหนึ่งไม่อยากกระทำ ใจเป็นพรหม มีพรหมวิหารธรรม ใจว่างเหมือนอากาศ ใจพระอรหันต์คือ ท่านพิจารณาความว่างนั้น จนรู้เท่า แล้วปล่อย เหลือแต่รู้ ใจพระพุทธเจ้า รู้แจ้งแทงตลอดหมดทุกอย่าง พระอริยสงฆ์ผู้ยืนยันว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าคือพระโพธิสัตว์ ในหลวงเป็นหน่อเนื้อพุทธางกูล และอดีตชาติเป็นช้างป่าเลไล หลวงปู่สิมพุทธาจาโร กล่าวถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและความเป็นพระโพธิสัตว์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านั้น ก็เป็นถึงระดับนิยตโพธิสัตว์ ผู้เที่ยงแท้ต่อพระโพธิญาณในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นอย่างแท้จริงด้วย สมจริงดังที่หลวงปู่สิมพุทธาจาโร สำนักสงฆ์ถ้ำผาปล่องเชียงใหม่ ได้กล่าวรับรองไว้ด้วยองค์เองทีเดียวว่า ครูบาขาวปีวัดพระบาทผาหนาม เคยเป็นช้างนาลาคีลิง ส่วนในหลวงองค์ปัจจุบันเป็นช้างป่าเลไลนะ พระครูวินัยธรวิชัย ญาตธรรมโม หรือพระอานนท์ เจ้าอาวาสวัดสันติสังฆาราม อดีตพระเลขาหลวงปู่สิมเล่าว่า เมื่อครั้งที่หลวงปู่สิมมรณภาพ หลวงภูมิพล พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงรับสั่งว่าจะเสด็จไปพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่สิมอย่างเรียบง่าย ไม่หรูหรา ในพิธีพระราชทานเพลิงศพ พระองค์ท่านได้ทรงทรุดพระวรกาย ลงกราบราบกับพื้น อันเป็นการถวายความเคารพ พระมหาเถระอย่างสูง เพราะหลวงปู่เป็นหนึ่งในครูอาจารย์ที่ถวายอบรมจิตตภาวนาให้ในหลวงรัชกาลที่เก้า หลวงปู่สิมได้เคยเล่าให้ฟังว่า ในหลวงเป็นผู้ปฏิบัติธรรมงดงาม เป็นหน่อเนื้อพุทธางกูล ผู้ที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ ในอนาคตการภายภาคหน้า ผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิ พระองค์ท่านมาบำเพ็ญบารมีในปัจจุบัน เช่นเดียวกับการบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์ พระอานนท์เล่าถึงสิ่งที่หลวงปู่สิมเคยกล่าวถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช